สวัสดีค่ะวันนี้มาชมเหรียญหลวงปู่ทวดหรือว่าหลวงพ่อทวดรุ่นแรกของเรากันนะคะ ก็จะเป็น เหรียญหลวงปู่ทวดที่ใส่กรอบมาแล้วนะคะก็เลยดูไม่ค่อยจะชัดสักเท่าไหร่ค่ะ จะเป็นที่เห็นเด่นชัดก็คือนั่งบัวสองชั้นนะคะมีตัวแตกที่เป็นสามรอยนะคะสามรอยแตกนะคะแล้วก็ ที่ ดูเด่นๆอีกอย่างหนึ่งด้านหน้าก็คือหูเหรียญนะคะมีสามขีด ที่พอมองเห็นอยู่นะคะ และด้านหลังของเหรียญที่เขียนว่าพระครูวิไลโสพลตัวพอสำเภาก็จะมีหลุมที่เห็นได้เด่นชัดอยู่นะคะ รวมไปถึง ขอบนะคะขอบด้านล่างนะคะด้านซ้ายและด้านขวาที่ไม่เท่ากันนะคะนี่คือลักษณะเด่นๆของเหรียญนี้ที่พอมองเห็นนะคะ